สวัสดีครับ เรากัลยาณมิตร ภายใต้แรงครูทุกท่าน เรามาคุยกันในฉันกัลยาณมิตรนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ การบูชาพระราหูเพราะด้วยเหตุเมื่อตะกี้มีลูกศิษย์ โทรมาหลายคนอยากสอบถามถึงวิธีการบูชาพระราหูที่ถูกต้อง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา จะไปหาของมาตั้ง ไหว้ของดำแปดอย่างสิบสองอย่างเขาก็ไม่มีเวลาไปซื้อ ฉะนั้นเรามีวิธีไหนได้บ้างที่จะบูชาราหู แบบ ง่ายๆแต่ถูกต้อง ผมก็ คุยไปทางโทรศัพท์แล้วแต่ด้วยเหตุที่ว่า จะพิมพ์เป็นตัวหนังสือให้กับลูกศิษย์ลูกศิษย์บางคนก็ขี้เกียจอ่านอ่ะฉะนั้นเรามาคุยกันฉันกัลยาณมิตรนะครับไม่ได้มีว่าจะต้องอะไรกันมากมายฉะนั้นเรามากล่าวถึงอำนาจของพระราหู พระราหูเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยท่านก็คือเทพดาวพระเคราะห์ที่คอยหมุนเวียนอยู่ในดาวพระเคราะห์ทั้งเก้าทำไมถึงต้องเป็นทั้งเก้าพระราหูเนี่ยนามจริงเขาก็คืออสุรินทราหู ทุกครั้ง ถ้าคุณจะบูชาพระราหูคุณต้องเอ่ยชื่อนามเต็มแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องเอ่ยชื่อพระพิฆเนศด้วย เพราะพระพิฆเนศถือเป็นราชาแห่งเทพพระพิฆเนศได้รับพรมาจากบิดาของพระองค์ให้มี ความเป็นสำเร็จ คือให้พรของความสำเร็จฉะนั้นถ้าเราจะบูชาพระราหูหรือบูชาเทพองค์อื่นองค์ใดก่อนต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน แล้วถามว่าทำไมดาวพระเคราะห์ถึงมีตั้งเก้าดวงมันต้องมีเจ็ดดวงสิ แล้วสองดวงมาจากไหนก็คือเราเริ่มนับดาวพระเคราะห์ตั้งแต่ อาทิตย์จันทร์คารพุธพุธเนี่ยมีกลางวันและกลางคืนถ้าเรานับกลางคืนด้วยก็เป็นแปดส่วนพระพิฆเนศเนี่ยคือองค์ที่เก้าผู้ควบคุมดูแลดาวพระเคราะห์ ทั้งเก้าดวงทั้งแปดดวง ฉะนั้นแล้ว พระพิฆเนศ ถือเป็นเทพที่ควบคุมดาวพระเคราะห์เราจะบูชาพระพิฆเนศด้วยต้องเอ่ยนามท่านด้วยนะครับแต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดพระพุทธเจ้าเราก็ต้องเอ่ยชื่อก่อนพระพิฆเนศอีกชั้นหนึ่ง เอาพูดง่ายๆว่าคือเราต้องบูชาพระพุทธเจ้าก่อนโดยการตั้งนะโมสามจบอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภายใต้บารมีคุณพระ นะครับแล้วก็มาบูชาพระพิฆเนศเอ่ยนามแล้วก็มาบูชาอสุรินทราหูจุดธูปแปดดอก หรือสิบสองดอก กลางแจ้ง ใช้จิตของเราโน้มจิตให้เป็นสมาธิ แล้วภาวนา ขอกำลังให้ท่านช่วยเหลือเราเรามาคุยกันในฉันกัลยาณมิตรนะฮะภายใต้แรงครูผู้ศรัทธาโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ